คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เดี๋ยวตอนเนี้ยเรารวมคนแล้วแล้วก็วันเนี้ยผมมี ผมจ้างทหารรับจ้างมาหนึ่งคน มันเรียนที่เดียวกับผม
ใครเหรอคุณหนู
มันโหดมากไอ้คนเนี้ย ผมจ้างมาจัดการเสียชูเนี่ยแหละ
อืม
อืม
ฝีมือดีไหม
ดีดีดีฝีมือนี่พอๆผมเลยไว้ใจได้
กับพี่ใบใครเหนือกว่าคุณหนู
หืม สูสีเลย สูสีพี่ใบเลย
สูสีเลยเหรอ
เออไปพี่ฟิกเราลงไปข้างล่างกันเถอะ
ผมผมไปกับคุณหนูได้ไหม
ได้ได้ได้มามามาพี่ฟิกจอดรถไว้เนี่ยแหละผมมองไม่เห็นนะเออ เออ เอาจอดไว้เนี่ยแหละพี่เดี๋ยวให้ลูกน้องพี่มาเอากลับก็ได้
ได้ครับ
วันเนี้ยเอาตรงๆนะผมได้ยินว่าพ่อแอบซุ่ม พ่อแอบซุ่มว่าพ่อแอบไปเปิดดิสโก้เทคใหม่มา
อืมเฮียมีกิจการใหม่อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วไม่บอกเราด้วย เป็นไงพี่รถผม ทำมาใหม่ เท่ไหม
เท่ครับป้ายทะเบียนเอาออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อย่างสวยเลย
สงสัยเฮียแกจะกลัวเรารู้ว่าแกรายได้เยอะไงแกไม่อยากจ่ายเงินเดือนเพิ่มไง
ไงพี่ฟิกลองเร่งลองเร่งเครื่องเร่งเครื่องดู อ่า ยกล้อยกล้อยกล้อ เรายกให้ให้อากาศเทเออ โอ้ยพี่ต้องยกยาวๆแล้วระดับเนี้ย
อืม อืม
อืม พี่ฟิกเหมือนมีคนประกาศอะไรสักอย่างไม่รู้อะ อ่ะโทรศัพท์มา แป๊บหนึ่งนะใครโทรมาวะ ฮัลโหลพ่อว่าไง
หรือทำอะไรอ่ะอยู่นะเลิกเรียนยัง
อ่ะผมอยู่กับพี่ฟิก อยู่ที่เลิกเลิกเลยแล้วพ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
แล้ว
ตำรวจมาทำไมครับ
จอดนะครับ
กรอกนงกรอกน้ำอะไรเรียบร้อยยัง
เนี่ยเฮ้ย
จอดได้ครับ
อ่ะกอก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 แล้วพ่อแต่ตอนนี้ตำรวจล้อมผมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ล้อมไหน
จอดได้ครับ
หน้าหน้าตึกแดงพ่อ
เอาเอามาล้อมหรือทำไมอ่ะ
เอ่อพอดีว่ามี
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมคุยกับมันก่อนแล้วกันพ่อ
คนแจ้ง
อ่า
แจ้งอะไร
ครับ แจ้งอะไรครับผบ
พอดีว่ามีคนแจ้งว่าพวกคุณเนี่ย ปลอมตัวนะเมื่อวานเนี่ยแล้วก็ไป
อ่า
ฮะ
รีด
ไม่ไม่ใช่ค่ะเขาแจ้งมาว่าคุณฟริกเนี่ย
อ่าใช่
ไป
อ่า
เอ่อรีดไถอะค่ะไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปสร้างความ
ฮะ
เอา
เสียหายให้หลายคนมากเลย
เดี๋ยว
เอา
ผม
ใช่
ใช่ค่ะเขาแจ้งมาเลยว่าเป็นคุณฟริก
เฮ้ยผมไปทำอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
เขาบอกเนี่ยแต่งตัวแบบนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วเขาส่งรูปพรรณสันฐานให้เราเลยนะคะว่าเป็น
เอาพี่ฟิกทำไมทำอย่างนั้นล่ะพี่
ไม่ใช่นะคุณ
คุณ
พี่ฟิกทำไมพี่ไปปลอมตัวไถเงินคนพี่เป็นคนไม่ใช่คนแบบ
หนู ผม ฮะ
เขาเขาไม่
นี้อ่ะ
ผมไม่เคยถ่ายตังค์ใคร
ได้ปลอมตัวค่ะเขาใช้รูปลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ
เอาเหรอ อ๋อเขาพี่ฟิกไปไถเงินคนเหรอ
ไม่นะเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายเงินใครนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเขาไปพูดจาว่าร้ายอะไรใครไหมอ่ะ
ไปปล้นอะไรอย่างเงี้ยเลยอะค่ะ
อุ้ย
ปล้นด้วยเหรอครับ
คน คนละหนึ่งหมื่นอะไรเงี้ยค่ะเขาไปทำงานอยู่
ใช่ครับ
หืม
อะค่ะเขาเลยมาแจ้งไว้
โห โอ้ยพี่ฟิก
ผู้เสียหายร้องเรียนประมาณสี่ห้าคนเลยอะค่ะ
โอ้
รวมๆแล้วก็ประมาณห้าหมื่นเลยอะค่ะ
แป๊บนึงผม เดี๋ยวผมถามถามโอ้บอกผมถามเขาก่อนแล้วกันว่าพี่ฟิกทำจริงหรือเปล่านะ พี่ฟิกวงแคบ นับหนึ่งถึงสามขึ้นรถเลยนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สามขึ้นไปครับเลย ตำรวจครับคนร้ายคนร้ายตรงนั้นนะคนร้ายผมเห็นคนร้ายคนร้ายตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ ไปแล้วพี่หนี หนีไปพี่ พี่ผมขอโทษ หนีหนี แล้วพี่ไปทำอย่างนั้นทำไมอะพี่เมื่อวานน่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณหนู
พี่ไปทำแหละตอนกลางคืนหรือเปล่าตอนผมนอนแล้วเปล่า รีบไปโอ้โหเพียบเลย เออพี่ฟิก
โอ้โห
หนีหนีไปที่ผับพ่อหนีที่ผับพ่อไปผับพ่อไปผับ
โอเคโอเคคุณหนู
ฮัลโหลพ่อตำรวจไล่พวกผมอยู่อ่ะมันไล่ไม่
เอาล่ะหรือเรื่องอะไร
ยังสะดัดไม่หลุดเลยพี่ฟิกไปทำคดีไว้พี่ฟิกไปหลอกเงินตังเขาอ่ะ
ถ้ามาฟิกเป็นคนอย่าง
หืม
ใช่เ
นั้นเหรอ
เดี๋ยว
ออ
ใช่เห
เดี๋ยว
ผมไม่พ่อไม่จ่ายเงินเดือนเขาใช่ไหมเขาเลยไม่มีตังค์อ่ะ
รอใช่อาฟิกเหรอ ไม่น่าใช่อาฟิกแล้วว่าอาฟิกเงินรวยจะตายอาฟิกมีเงินเยอะจะตาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาตำรวจเขาบอกพี่ฟิกไปหลอกไถ่ตังค์เขาไปด่าตำรวจด้วยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่นิสัยอาฟิกแล้ว
แล้ว
เร็วเร็วพ่อหนีอยู่
จอดจอดจอด
อ้อย
เอาหรือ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 มอบตัวเลยก็ได้หรือ
take สอง take สอง
ผมให้ take สองนะครับ
พี่ฟิกพี่ฟิกพี่ฟิกวิ่ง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 
take สอง take สอง take สองเลย take สอง
เฮ้ยห้ามชนไว้ห้ามชนไว้ ฟิกวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว พี่ฟิกไปไหนอะ พี่ฟิก เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ no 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 no
ให้ จอดรถเลยนะจอดเดี๋ยวนี้นะจอดนะคะ
หาชาวลิต
พี่ฟิกขึ้นรถ เอา
ชาวลิต
จอดเลยคุณชาวเล่นลงจากรถเดี๋ยวนี้นะ
ลงเลยครับ
เออ
เดี๋ยวไปคุยที่สอนอไปคุยที่สอนอ
เออเมื่อกี้ผมไม่ได้หนีนะพี่ฟิกเขาเขาเขาเออ
เห็นนะเห็นนะเลยเนี่ยบอกให้
พี่ฟิก
ผู้กองผู้กอง
หยุดก็ไม่หยุด
ผู้กองจับตัวชาวลิตก่อน
พี่ฟิกเขาชวนผมขึ้นรถอ่ะ
จับตัว
เขาบอกว่า
ไม่ต้องเลย
ชาวลิตก่อน
เขาเขาพาผมชวนขึ้นรถอ่ะ
ไม่ต้องเลย
จับตัวไปคุยที่สอนอก่อน
เออผมไม่รู้เรื่องนะ เออเออโอเคโอเค
แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าขึ้นรถขึ้นรถนั่นคืออะไร
เออผมบอกว่าเออเออเมื่อกี้มันมีแมงสาบจะวิ่งขึ้นรถอ้อย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวนี้เลย
ปล่อยผมเออ
ไปเลยไปเลย
พี่ผมเป็นนักเรียนนะเนี่ยผมอายุสิบห้าเองพี่
ไป
เออ
เดี๋ยวให้ผู้กองมาคุยนะครับ
เออตำรวจปล่อยผมเถอะผมยังเด็กอยู่พรุ่งนี้ผมมีเรียนเรียนกพออ่ะ ผมต้องไปซื้อเอ่อเครื่องแกงทำแกงเขียวหวานนะตำรวจปล่อยผมนะ
ปล่อยไม่ได้ครับ เราต้องทำตามหน้าที่
ผมมีคลิปโป๊ในเครื่องดูเปล่าเดี๋ยวผมส่งให้เอาไหม ตำรวจ
เอ่อคุณตำรวจจับผมเรื่องอะไรครับเนี่ย
ก็เรื่องคดีเนี่ยครับที่คุณไปรีดไถเงินคนอื่นเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ผม ผมไม่ได้ทำจริงๆนะผบ
ทำไมคุณไม่ได้ทำแล้วทำไมเขาแจ้งว่าเป็นคุณนะครับ
อืม
ใช
ผมไม่อ้วกครั่บผมไม่อ้วกผมไม่อ้วกแน่ๆเลยครับ
อ่า
เฮ้ยชาวลิต
แน่ๆครับ
หยุดหยุด
เออ
อ่า
เดี๋ยวจะโดนไปด้วยเนี่ย
อนาจารนะ
ใช่ งั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อมาช่วย
เดี๋ยวให้ชาวลิต จำคุก
มาค่ะเดี๋ยวนี้เตรียมห้องไว้ให้คุณแล้วค่ะห้องพิเศษ
ขอใช้โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ
อ่า
เลย
เนี่ยเดี๋ยวโทรหาพ่อแป๊บหนึ่ง อ่าพอดี
ใช้ได้โทรศัพท์ได้ครั้งเดียวนะ
ครับใช้โทรศัพท์แป๊บเดียวครับ พ่อรับสิพ่อ พ่อ
ฮัลโหล ว่าไงหรือว่าไง
ผมจะโดนขังคุกในสอนอเนี่ย
หรือลงขังเรื่องอะไรอะ
เออเมื่อวานผมปลอมตัวเป็นผมผมปลอมตัวเป็นพี่ฟีกอะแล้วผมก็เอาไปแกล้งคนน่ะ
อืมหืมไอ้เอ้ย
แล้ว <laughs> เออพ่อผมขอโทษแล้วเนี่ยเขาจะจับผมข้อหาที่ผมไปรีดไถประชาชนแล้วก็อ่าว่าตำรวจแล้วก็มีอนาจารนิดหน่อยอ่ะพ่อ
หืมมาเป็นชุกเลยนะ
เออพ่อเขาจะจับผมเข้ากรงแล้วเนี่ยพ่อรีบมานะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวอัวไปอยู่สอนอใช่ไหม
ผมไม่อยากเข้าคุกอะมันเหม็นน่ะเออ
อ๋อโอเคโอเค
พอแล้วไป
ปลดอุ้ย
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวปลดให้นะคะ
หมอผมไปอยู่กับใครเนี่ย
เออพวกนี้มันเป็นโจรกระจอกอ่ะขโมยปลาช่อนหน้าปากซอยอะก็เลยจับมา
เออเออเออ
ไปเข้าไปอยู่ด้วยกันเลย
เออผมเข้าเองนะไม่ต้องจับผมหรอกผบผมต้องอยู่นานไหมอ่ะ
นาน
พ่อผมเป็นอุ้ยพ่อผมไปไหนแล้วอ่ะ อ่าผบเพิ่งทิ้งผมสิผม
อย่าโวยวายนะคะถ้า
พ่อ
ผมไม่เคย
โวยวายมากเนี่ยระวังเขา
เราอ่ะ
รับคุณไม่ไหวนะคะ
พ่อครับตำรวจกระทืบผมพ่อเนี่ยโอ้นิ้วเอานิ้วจิ้ม
ถ้าเกิด
เห็น
ตาผม
เ
เกิด
ด้วยอ่ะ
ห็น
อะไรขึ้นมาไม่รับผิดชอบนะคะ
เห็นไอ้คนที่ดูดบุหรี่อยู่ตรงนู้นไหม
โอ้ เออเออพี่พี่
จำ
พี่พี่พี่สวัสดีครับ
จ่าจ่าไอเดียมาหาผมหน่อย
เออพี่พี่ขอโทษครับ
เห็นไหม
<laughs> โอ้โห โอ้โอ้โอ้โอโอเคครับ
เขาโดนคดี
แอดดิวทำคดีให้พี่หน่อย
อ่าอ่าโอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผบ
ครับผม
ผมผมพ่อ
อยู่ใน
พ่อ
เฮ้ยหรือมาจับลูกหัวขังอย่างนี้ได้ไงผบ
เนี้ยเนี่ย ไม่ได้อย่างเงี้ยมันลูกเฮียทำเกินไป
พ่อ ปล่อยผม
เอาอย่างนี้ ว่าขอ private กันหรือน่ะ
เออ
มา
ตรงนี้ตรงนี้
เออมันโดนคดีอะไรในคนข้างหลังน่ากลัวมากเลยอะ
หรือเงียบ
พ่อซื้อข้าวมันไก่มาให้ไอ้ไอ้ไอ้นี่ด้วยทีเดี๋ยวมันฆ่าผม
ๆยิงวัวมา
ผมได้ยินแล้วพ่อ
เฮีย
เออ
นายโดนคดีอะไรเหรอ
เอ้า
อ่า
ไปผู้กอง้
ซื้อได้นำชาไปแล้วอ่ะหนึ่งถุงอ่ะ
ไปเอาตัวชาวลิตออกมา
พ่อเร็วเดี๋ยวมันฆ่าผม
เอาตัวชาวลิตออกมา
หรือจะโวยวายทำหอกอะไรวะ
เอาเอา
พ่อก็ดูดินี่มัน
ออกมาเร็วๆออกมาออกมา
เป็นลูกผู้ชายกลัวอะไรวะ
เออมันฆาตกรสามตัวเอ้ยครับผมเออ
เร็ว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 อย่าโวยวาย
แล้วผมมารวมกับฆาตกรโรคจิตอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
แล้วลืมไม่โรคจิตเนี่ยล่ะ
ไม่
อืมดื้อเนี่ยตัวโรคจิตเลยไป
ไป
คุณเรเน่น้ำหอมกลิ่นอะไรหอมจังเลยขอดมซอกหูหน่อยสิ
ไอ้ลูกเวง หาแต่เรื่องอ่ะยังยังยัง
อ้าวโทษครับ
เฮีย
เดี๋ยวก็โดนอีก
เฮียก็ บอกชาวลิตหน่อยว่าอย่าไปทำอะไรแบบนี้
หัวบอกมันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ผมว่าไม่รู้จะช่วยได้ทุกรอบหรือเปล่า
อ่าหรือก็ต้องช่วยอ่ะมันก็ลูกหลานหรืออ่ะ
เออ เออแล้วผมไปได้ยังอ่ะ
อ่ะโอเคครับจะ
ไปไปไป
เชิญครับ
อ้าย
เออ
ทีหลังเนี่ยหรืออย่ามาทำอย่างนี้อีกนะว่าอื้อหือไม่อยากมาเลยเนี่ยสอนอเนี่ย
ใช่
เขาบอก อืมป่ะเรา
พ่อผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะพ่อ
อ่ะผบอ่ะ ผบเขาไม่รู้ว่าเขาตัวเองอ่ะเป็นพ่อ
เอา เอาเหรอ
ใช่
ขับรถดีๆครับเฮีย
อ๋อขับรถลีว่าขับรถลีลีอ่ะผบ
ครับ
เฮ้
รักนะครับเดี๋ยวผมจะไปกดไลค์เพจเรารักด่านตรวจนะ
โอเค
อาฟิกไปไหนเนี่ย โทรหาอาฟิกซิ
เห็นแต่โรสลอยพี่ฟิกอะสวัสดีครับ
ไปเจอกันที่ตึกแดง
อ่าตึกแดงใช่ไหมฮะ
ใช่ วันนี้ว่าจะพาลือไป
แผน
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยที่สุด
มีปลอดภัยกว่าตึกแดงอีกเหรอพ่อ
ใช่
พี่ฟิกครับ
ครับ ครับคุณหนู
พ่อบอกเจอที่ตึกแดงครับพ่อจะพาไปที่
อาบางโพอยู่ไหมอาฟังอยู่ไหมโทรเรียกมาให้หมด
ที่ปลอดภัยให้ตามมาให้หมดเลยอะ
โอเคครับ
ครับตึกแดงครับ พี่ฟิกมาแล้วครับ
อาฟังล่ะ
อ่าพี่ฟิกคนอื่นมาไหมครับ พี่ฟิกเขาน่าจะกำลังโกรธโกรธผมพี่ฟิกไม่โกรธผมนะ
ครับผม
ฟิกอาบางโพล่ะ
ไม่โกรธไม่โกรธครับ บางโพติดธุระครับเฮีย
เฟสฟรีไลท์ครับผมเฟสฟรีไลท์ครับ
อ๋ออาฟังอ่ะ อามูหลังอ่ะหลังวัวอ่ะ
เอ่อเอา
ไปไหนกันน่ะ
ไม่เห็นเลยมู่หลานก็
อ่าเดี๋ยวอาฟิกหรือรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
เอามาส่งแล้วฮะ
อ่าอยู่มิ
อ่า
คะ ขอขอค่าจ้างด้วยค่ะ
บางโพล่ะ
อ่าผมว่าไงฮะ
ไป
อ๋อ
ไปบ่อยไป
เร็วๆ หรือครึ่งโลกอาฟิกมาอาบางโพ
เอ่อ
ครับผม
เฮียคะขอค่าจ้างพวกหนูด้วยค่ะ
ไป ไปกับอัวมา
ไปไหมจ๊ะ
สองคนเรือ
ได
อื้
อุ้ย
ม
ไปขับรถตามอัว
ไปไหมอ่ะ
โอ้ยก้นสวยนะครับพี่
มา
อุ๊ยเจ๊ขับเลย
นี่
อุ้ย
ขับ
อย่าตีถูสักที
เจ๊ขับ
รถตามอัวมา
อ่ะอืมชอบ
เย่
อ่าอ่าอ่า พ่อ แล้วพ่อบอกพ่อไม่ค่อยได้มาหรือยังไงทำไมมันผิดทางอะพ่อ
อัวไม่ค่อยได้มา
เฮียหลบ
เป็นที่ลับ
อ๋อ อ๋อเป็นที่ลับ
ได้
อ่าโอโอเคพ่อ โอ้ นี่มันแถบ โรงงานนี่พ่อใช่ไหม
ใช่พี่อย่าไปบอกใครนะ
อันนี้ ได้ได้ได้
ห้ามทุกคงไปบอกใครเข้าใจไหม
ได้ครับพ่อ
ตรงไหนวะว่าลืม
อันนี้โรงงานพ่อใช่ไหมเนี่ย นี่เหรอ
ไม่ใช่
เอา พี่สาวเคยโดนมีดบาด เออนี่มันที่ลับของพ่อจริงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ที่รับของอัวรับมากเลยเนี่ยรับจงอัวจำไม่ได้เลย
เอา
ตรงไหนวะ
อ่าผมผมผมมองทางอยู่เนี่ยอ่า
ปะ
ใช่เหรอ
พี่สาวเวลาเมื่อกี้รถรถจะชนอ่ะแล้วแบบเหมือนเวลารถชนพี่พี่เจ็บปะ
เจ็บหน่อยๆค่ะ
เอ้ย
แล้วเวลาเจ็บเจ็บพี่ร้องยังไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยอ่ะ
เออ
ไอ้อ่อยอ่ะ
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เออได้อยู่นะเวลาถ้าเกิดชนพร้อมกันทั้งคู่จะร้องไงพี่
โอ๊ย
ชอบพ่อมีห้องลับไหมอะสวาริสไม่ไหวแล้วปัดเลยอะ ที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยร้านสวยนะเฮีย
เฮ้ยสวยจัง
อุ้ย
ร้านสวยนะ
มีไมโครโฟน
สุดยอด
ผมอยากร้องเพลงอ่ะ
หนูชอบ
มาไว้ เวลาอ้วนนักประชุมต้องมาที่นี่ประชุมกันที่นี่เข้าใจไหม
ได้ฮะได้ฮะ
ต่อไปเนี้ยเราหลู่ตึกแดงกันไม่ได้แล้ว
ได้ครับเฮีย
อาผู้กลางมังจ้องเราเข้าใจไหม
ครับผม
ครับเอ้ยสาวๆอย่าเพิ่งไป
จ้า
หรือจะกินอะไรหรือจะกินเลย
อ่า
ตรงไหน
ได้ยินแล้วค่ะ
ไหนเขาโอ้โหไม่มีเด็กเสิร์ฟ
ไม่อาอีหนู
เป็นเด็กเสิร์ฟให้ไหมคะ
จับกลางสิ
เอาเลยครับจะหยิบหยิบอะไรหยิบมาเลย
บริการพี่หน่อยสิน้อง
ได้เลยค่ะพี่
เดี๋ยวผมผมไปช่วยดู พ่อดื่มอะไรผมช่วยเลือก
พี่ต้องการคนชื่อยูมิบริการน่ะ
หัวขอกาแฟดีกว่า
อ่าเดี๋ยวผมเป็นช่วยเป็นบาร์เทนเดอร์ให้
เวลาของ
เขาน่าจะร้องเพลงอ่ะหยุดหยุด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดไง
พรุ่งนี้หยุดไงพ่อวันหยุดวันอาทิตย์
หยุดก่อนครับหยุดก่อน
สาวๆ
อาทิตย์ก็ต้องกรอกน้
เต็มเลยเฮียเขาเข้ามาแล้ว
เขาเข้ามาแล้วเฮีย
โอ้
มังอาตำรวจมีอะไร
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เดี๋ยว
ผมผมรอดคดีแล้วไม่ใช่เหรอ
ทุกคนอยู่เฉยๆครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอดคดีแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอะไร อาผบ
ทุกคนอยู่เฉยๆเลยครับ
โอ้โห
ผมได้รับแจ้งว่าที่เนี่ยมี การมั่วสุมสิ่งเสพติดนะ
เฮ้ย
ไหนไหนคุณตำรวจไหนหลักฐานน่ะคุณตำรวจ
ไม่มี
เนี่ยผมต้องมาค้นนี่ไง
เอ้ยมันไม่มีคุณตำรวจเห็นผมเป็นหน้าตา
เออ
ขายยาขนาดนั้นเลยเหรอ
แหมต้องให้การค้นตัว
ใช่ต้อง
นะคะถ้าบริสุทธิ์ใจ
ผมมีหมายสารมานะ
จริงๆ
ไหนฮะหมายสารขอชมหนะฮะ
เอ้ยไม่เกี่ยวผมอะผมไม่ยอมนะ เอาตรงมาทำอะไรจะเอาตังค์หรือยังไง
จะมายัดยากันหรือเปล่าคุณตำรวจ
เออเอาตรงๆเลยมามาเพื่ออะไรมาเพื่ออะไร
เออ
เห็นเฮียเปิดธุรกิจใหม่ก็จะมาเก็บสวยเลยใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
เออ มันก็มีแจ้งมาจริงๆอะเฮีย
ใช่เปล่า
หรือมีอะไรหรือเอาความจริงของหรือหรือมาที่นี่ทำไม
เอาจริงๆนะ คือ มันมีคนร้ายเนี่ยหนีออกมาจากคุก
ฮะ
ใช่
ใครอะ
มันมีคนร้ายหนีออกมาจากคุก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสายผมรายงานว่ามันหนีมาที่เนี่ย
อืมไม่มีนะไม่มีใครหนีมาพี่ใบหนีมาเหรอ จับเลยจับพี่ใบเลยอย่าเราเล่นนะ พี่ใบไม่หนีหรอก ไม่มี
รู้สึก รู้สึกไอ้คนร้ายเนี่ยมันน่าจะชื่อมาเอดะมาเอดะสักอย่างเนี่ย
อามาเอดะอ่ะลูกน้องอาเสชัวนะ
เออ
สรุปมันอ๋อ
คุณตำรวจจับมันจับมันมาได้แล้วปล่อยมันหลุดมัน
อ้าวหรือทำไมปล่อยมังหลุกไปได้ไงอ่ะ
มันหนีออกมาหรือเปล่าเนี่ยก็คือมันหนีออกมาไง
ที่นี่ไม่มี
ผมเลยต้อง
ที่นี่ไม่มีแน่นอน
ไม่มีไม่ด่า
ไม่แล้วคุณตำคุณตำรวจเห็นหรือเปล่าเราคือตรงเนี้ยมันไม่มีนะมีแค่พวกผมนี่แหละ
เราพบรถที่ต้องสงสัยจอดอยู่บริเวณด้านหน้า
คันไหนครับคันไหนครับ
มามา
ยี่ห้ออะไร
มาเอดะมันเป็นนักฆ่าของฝั่งเหนือไม่ใช่เหรอ แล้ว
ใช่
แล้ว
แล้ว
มันทำอะไรมา
มันหนีที่เนี่ย
มันทำอะไรมามาเอดะ
มันหนีมาที่นี่ไง
ไม่มีไม่มีดูดิ
หรือก็รู้นิสัยอัว อาผบ
เราก็ไม่ถูก
อัวก็บอกมี
เดี๋ยวยังไงยังไงผม ต้องขอดูรอบๆสักแป๊บหนึ่งนะ ยังไงผมต้องขออนุญาตเฮียด้วย
เออ
เดี๋ยวให้ลูกน้อง ค้นก่อนว่ามันมีผู้ต้องหาหลบอยู่หรือเปล่า
ตามสบายตามสบาย
เอ่ออ๋อ
เราเราลองค้นดูก่อน
มา มาเอดะที่อยู่ในคุกกับผมเมื่อกี้นะ
ใช่ค่ะ
ที่ตัวดำๆปะหรือว่าอ๋อไม่ใช่ไม่มาโอ้โห
เจอประตูลับครับ
มันโหดมันโหดมากเลย
ผบครับผบผมเจอประตูลับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ที่นั่งคุกคุกคุกคุอ่ะใช่ไหม
เออใช่ใช่เออไม่ใช่คนไหน
ผบครับตรง
เอางี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยวผมไปช่วยช่วย
ผบครับ
อ่าไม่
ผมโทรศัพท์แป๊บนึง
เป็นไรค่ะ
ใครวะมาเอดะ ไอ้โคตัวเมื่อกี้เหรอ มาเอดะ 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 เรา จะไปแอบดูแล้วเราก็ชิงตัวมิวมาเพื่อเอามิวเป็นพวกเรา
มันน่าจะได้ใจเรานะอามิวอะ อย่างน้อยมันก็มีฝีมือ
ได้พอระวังซ้อนแผนด้วยนะ
เราปะอาบ้ายขับรถ
ผมมา
หรือเดิน
อ๋อพี่ใบเอารถมานี่
สาวสาวๆไม่ต้องโหกก็ได้สาว
ไปกับพี่ใบนะพ่อ
ตาหรือไปกับอาบ้านเลย
อ่าอ่าอ่า ไปพวกเราไปเหนือ รอฟังรอฟังสัญญานะผมให้สายข้างในเช็คด้วย อ่า เดี๋ยวเราสื่อสารกันนะครับ สาวๆเคมไปแล้วนะ มันไม่รู้จริงเหรอพ่อเมื่อกี้
น่าจะไม่รู้ว่าเป็นเราเปล่าวะ
มันอาจจะคิดเป็น
จอกจอกจอกแอบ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 ขวาขวาขวา ขวาขวาแอบที่เดิม จอกเข้าไปในป่าสิ
ออกไปก่อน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 
เอาไป
ออกไปก่อน
ขึ้นไปขึ้นไป จอกจอกจอกไว้จอกแอบแอบไว้ โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันสู้มันอยู่พ่อมันมันไม่ได้หันมองเราอะ ตรงนั้นปะ มันไม่สงสัยเราดีดี
ครับผม
ผมมีสายอยู่กับพวกมันหนึ่งคนนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราอะ
ตรงเนี้ย
ครับ
จะทิ้งน้ำแล้ว
ตรงไหน
มันอยู่คนเดียวไปเลยไปเร็ว
สาวๆไม่ต้องมานะ ไหนวะ
เฮ้ย
เอ้ย
นั่งลงเลย
ล้อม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 
เออ
หรือเอาศพเอามีมา
ทิ้งเอ้ยวาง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 ของวางวาง
วางหรือวางลง
วาง มันมาคนเดียวเช็คพี่บางโพพี่บางโพรอด้วย ไมดา
อานาตาโน
วางลง
มาหลายคนนะ เอาอาวุธมาเลยอาวุธมาเลยอย่าไปกลัวแค่มีด
เนี่ยโอ้ยเพื่อนไปที่น้องว่ะ
โอ้ไม่วะ
หรือวางลง
ให้วางดาบลง
พี่บางโพดักข้างหลัง
คงดิ
พี่บางโพดักข้างหลัง
ขายแปลให้อัวสักคงสิ
วางวางศพ
ไอ้วาง
พ่อพ่อพ่อเอามาเลยเอามาเลยเลยมาเลย
ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจับมังจับมังจับมังมัง
พี่ใบตามพี่ใบตามเอาเอาศพศพมิวอยู่ไหนอุ้มอุ้มร่างมิวด้วยอุ้มร่างมิวด้วย ไหนวะ มิวอ่ะพ่อ พ่อมิวอ่ะ เชี่ยอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อไปเอามิวก่อนเอามิวกลับไม่ไม่ปะทะไม่ปะทะไม่ปะทะเอามิวกลับ พี่ฟิกเอามิวกลับเอามิวกลับหาหาร่างมิวก่อน พ่อเราขับล่อก่อนก็ได้
เร็ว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 เดี๋ยวมังมา พวกมันยิ่งเยอะๆอยู่เรามากันน้อย
พี่ฟิกเราแยก
กลับเลย
แยกนะแล้วก็ล่อมันไปแล้วให้สาวๆพากลับยิงกลับเลย พ่อจะจอดรอก่อนไหม
อ่ะเดี๋ยววัวโทรบอกอาฟิกให้ไปเจอกันที่โรงพยาบาลไป ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังด้วยนะพี่ใบระวังนะเดี๋ยวแยกแยกกันคนละทางนะแยกคนละทาง โอเคพ่อพ่อเดี๋ยวให้พี่ฟีกออกไปทางขวา <laughs> ลงบังเหรอ
ปาลงบัง
ผมโทรหาแฟนแป๊บนึงนะพ่อ
อ่าอ่าจอกซ้ายกล่อง เข้าซ้ายไปกล่องหลบกล่อง
ฮัลโหล
โอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ
โอนนี้อยู่ขุดปู
เราไปรอที่อาตึกแดงดีกว่าเดี๋ยวให้อาฟิกไปจัดการให้เรียบร้อย
โอนนี้ทำงานอยู่เหรอ
ใช่
ปะ
คิดถึงนะ
เหมือนกันค่ะ
นี่กำลังกำลังจะนอนแล้วแหละ
จริงเปล่า
ใช่นอนแล้วเนี่ย
โกหกปะเนี่ย
อ่าเนี่ยแม่ครับปิดไฟเลยครับ
อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วอาบแล้วเนี่ยปิดไฟจะนอนแล้วแม่ปิดไฟหน่อยครับ
โอเค
โอเครักโอนี้นะ
ด้วยนะ
ครับรักนะจุ๊บจุ๊บพรุ่งนี้เจอกันนะ
ได้ค่ะ
ครับ
หรือมันขี้โกหกเหมือนใครวะ
อืมนะพ่อนิดหน่อย เออดีใจอะโอนี้กลับมาแล้วอะเออพี่ใบ
โอ้อาบาย
โอ้ยเจ็บ
อ่ะเดี๋ยวพวกลื้อวัวไปกล่องวัวจอกลงไปข้างล่าง
โอเคพ่อได้ครับเดี๋ยวผมรอ
ที่เหลือลื้อจากกลางด้วย
ได้เดี๋ยวผมรอหมอโทรมาเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
อ่าเดี๋ยววัวไปหาผู้กลางกล่อง
ที่พูดกับผู้การทำไมพูดเพราะไม่เหมือนพูดกับลูกอะพ่อ
มันไม่ไล่ดิอ่ะผู้กลางอ่ะไม่งั้นมันก็เร่งเราสิ ธุรกิจอัวทั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ อัวละเหนื่อยใจเนี่ยไม่มีตังค์แต่อาบอบนวดมันก็เรียกอัวไอ้เวงเอ้ยไอ้ผู้กังมันสวย
โอเคพ่อได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เดี๋ยวอัวไปกล่อง
ครับ